สี่ อาชีพเฮได้รับเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า ล็อตแรก ห้าพัน บาท แปด เมษายน รอรับ เอส เอ็ม เอส ได้เลย มีรายงานว่านะครับ นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับ ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง เปิดเผยกลุ่มอาชีพที่จะได้รับเงิน ห้าพัน บาทจากรัฐบาล หลังลงทะเบียน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะครับ เป็นกลุ่มแรกซึ่ง มีฐานข้อมูลอยู่แล้วนะครับ ทำให้การตรวจสอบความเดือดร้อนได้ง่ายนะครับ โดยมี สี่ อาชีพดังนี้ หนึ่ง ผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาล สอง คนขับรถแท็กซี่ สาม วินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง และ สี่ มัคคุเทศก์นะครับ ส่วนกลุ่มที่ตรวจสอบยากที่สุดนะครับ มีอยู่สองกลุ่มคือ หนึ่ง กลุ่มค้าขาย สอง กลุ่มรับจ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะใช้เวลาในการตรวจสอบนานนะครับ นอกจากนี้นายลวรณแสงสนิทนะครับ ยังเผยอีกว่าถึงการคัดกรองผู้ที่ได้รับเงินจาก ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม จะมีการแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มคือ หนึ่ง กลุ่มสีเขียวนะครับ คือกลุ่มที่ผ่านเกณฑ์อย่างแน่นอน สอง กลุ่มสีแดงนะครับ คือกลุ่มที่ไม่ผ่านแน่ๆ เช่น อายุไม่ถึง สิบแปด ปี กลุ่มที่อยู่ใน ประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม แล้วมาลงทะเบียนนะครับ สาม กลุ่มสีเทา คือกลุ่มที่ยังไม่ชัดเจนว่าจะให้ผ่านหรือให้ตกนะครับ จะมีขั้นตอนเพิ่มเติมอีก สอง ขั้นตอนคือ หนึ่ง จะมีการไปขอข้อมูลเพิ่มเติม เช่น ถ้าหากบอกว่าทำอาชีพค้าขาย ให้ช่วยส่งรูปหน้าร้านนะครับ มาให้ ถ้าหากผ่านก็จะกลายเป็นสีเขียว สอง หากขอ ข้อมูลเพิ่มเติมไปแล้ว แต่ก็ยัง เป็นในกลุ่มสีเทา ก็อาจจะมีการส่งคนไปดูนะครับ โดยคนที่จะไปดูนั้นอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ เช่นเจ้าหน้าที่สรรพากร เจ้าหน้าที่ของธนาคารรัฐเป็นต้นนะครับ ทั้งนี้คาดว่านะครับ วันที่ แปด เมษายนนี้ น่าจะมีข้อความแจ้งเตือนไปยังกลุ่มที่ได้รับ เงินก้อนแรก ประมาณ หนึ่งแสน คนนะครับ ส่วนกลุ่มอื่นๆก็จะทยอยทยอยกันส่งไปนะครับ สำหรับ เอส เอ็ม เอส บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนเมษายน เงินเข้าห้าเด้ง รูดคล่องหลายรายการมาดูกันเลยครับ ทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์นะครับ ได้ไล่เรียงวันที่ตามปฏิทินของเดือนเมษายนนะครับ ให้ผู้ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ว่าวันไหนเงินเข้าบ้างนะครับ ได้รับเงินเพื่อซื้อใช้จ่ายค่าอะไรนะครับ และจะได้รับเงินเป็นจำนวนเท่าไหร่ เช็คกันได้ที่นี่เลยครับ เริ่มจากวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกสามนะครับ ได้เงินเท่าไหร่นะครับ จะเป็นวงเงินการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ ที่จำเป็นสินค้าเพื่อการศึกษาจากร้านธงฟ้าประชารัฐ สองร้อยถึงสามร้อย บาท ต่อเดือนนะครับ ไม่สามารถกดมาเป็นเงินสดได้ ใครได้บ้างในส่วนนี้จะเป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกๆคนครับ ถัดมานะครับ จะเป็นเงินค่าเดินทางนะครับ โดยรถโดยสารสาธารณะนะครับ แบ่งเป็นรถเมล์รถไฟฟ้า รฟม และ บี ที เอส นะครับ จำนวน ห้าร้อย บาท รถบขส.อีก ห้าร้อย บาท และรถไฟนะครับ อีก ห้าร้อย บาท ต่อคนต่อเดือนครับ ใครได้บ้างในส่วนนี้ก็คือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกๆคนครับ ถัดมานะครับ หลังจากวันที่หนึ่งจะเป็นวันที่ สิบห้า เมษายนนะครับ สองห้าหกสาม ได้เงินค่าอะไรนะครับ คือ คืนเงินภาษีมูลค่าเพิ่มจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ใครได้บ้างคือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกๆคน ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน หนึ่งร้อย บาท ได้แวตคืน ห้าเปอร์เซ็นต์ เงินจะเข้าบัตรคนจนนะครับ เดือนถัดไป ห้า บาท ใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน หนึ่งพัน บาท ได้เงินคืน ห้าเปอร์เซ็นต์ เงินเข้าเดือนถัดไป ห้าสิบ บาท ใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน หนึ่งหมื่น บาท ได้เงินคืน ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เงินเข้ากระเป๋าบัตรคนจนนะครับ เดือนถัดไป ห้าร้อย บาท มีหมายเหตุไว้ว่าโอนเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money นะครับ โดยสามารถนำบัตรคนจนไปกดออกมาเป็นเงินสดออกมาได้นะครับ หรือรูดซื้อสินค้าหรือบริการผ่านร้านเข้าร่วมโครงการครับ ถัดมาจะเป็นวันที่ สิบแปด เมษายน สองห้าหกสาม นะครับ ได้ค่าอะไรนะครับ จะเป็นค่าน้ำ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ต่อครัวเรือนต่อเดือน ใครได้บ้างนะครับ ครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด และได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองห้าหกสอง ไปจนถึงเดือนกันยายน สองห้าหกสาม ระยะเวลารวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด เดือนนะครับ ได้เท่าไหร่นะครับ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นวันที่ สิบแปด เมษายน เช่นกันนะครับ ได้ค่าไฟฟ้า สองร้อยสามสิบ บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับ เงินในส่วนนี้ใครจะได้บ้างนะครับ จะเป็นครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด และได้ลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองห้าหกสอง ไปจนถึงเดือนกันยายน สองห้าหกสาม ระยะเวลารวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด เดือนนะครับ อย่างไรก็ตามแม้จะมีการกำหนดวันที่นะครับ เงินเข้าบัญชีอย่างแน่นอนนะครับ แต่เนื่องจากผู้ใช้สิทธิ์มีจำนวนมากนะครับ ทำให้ต้องทยอยจ่ายเงินเข้าบัตรให้นะครับ ผู้ถือบัตรคนจนบางรายจึงอาจจะได้รับเงินหลังจากวันที่ระบุไว้นะครับ คนแจ้งเท็จแห่ยกเลิกการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น คน นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า หลังจากที่กระทรวงการคลังได้มีการเปิดให้ประชาชนทำการยกเลิกการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันเยียวยา ห้าพัน บาท เป็นระยะเวลารวมทั้งสิ้น สาม เดือน ระหว่างเมษายนถึงมิถุนายน ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เพื่อให้ประชาชนนั้นมีโอกาส เพื่อให้โอกาสประชาชนที่ลงทะเบียนข้อมูลคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง เข้ายกเลิกการลงทะเบียนเมื่อวันที่ สี่ เมษายนเป็นวันแรกนะครับ ล่าสุดนะครับ ตั้งแต่เปิดเว็บไซต์ ณ เวลา หกนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น จนถึง สิบแปดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น ประชาชนได้เข้าไปยกเลิกการลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท กว่า หนึ่งจุดสาม แสนคนนะครับ ขณะที่ยอดผู้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมถึง สี่ เมษายนนะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกามีผู้เข้าลงทะเบียนรับเงินเยียวยาแล้วทั้งสิ้น ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง ล้านคนนะครับ ทั้งนี้นะครับ ผู้ที่มีคุณสมบัติเข้าข่ายนะครับ ควรได้รับเงินเยียวยาตามที่กระทรวงการคลังกำหนดไว้ คือ หนึ่ง แรงงานลูกจ้างหรือประกอบอาชีพอิสระเช่นวินมอเตอร์ไซค์แท็กซี่ ค้าขายเป็นต้น สอง จะต้องไม่อยู่ในระบบประกันสังคม นอกจากกลุ่มคนที่อยู่ในระบบการประกันสังคม ตามมาตรา สามสิบเก้า และ สี่สิบ และ สาม ที่สำคัญคือจะต้องเป็นผู้ที่รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จริง ซึ่งขณะนี้ทางกระทรวงการคลังได้เร่งในการตรวจสอบนะครับ ข้อมูลผู้ลงทะเบียนผ่านระบบ เอ ไอ คาดว่าจะทยอยส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งผลการลงทะเบียนว่าได้รับสิทธิ์หรือไม่นะครับ ตั้งแต่วันที่ แปด เมษายนเป็นต้นไป และที่สำคัญนะครับ การเปิดให้ ยกเลิกการลงทะเบียนนะครับ การยกเลิกนั้นก็คือการสละสิทธิ์นะครับ การรับเงินชดเชย เยียวยาโควิด สิบเก้า ห้าพัน บาทนะครับ ถ้าหากเราได้กดยกเลิกแล้วจะไม่สามารถลงทะเบียนใหม่ได้นะครับ นายลวรณแสงสนิทกล่าวว่าการเปิดให้แก้ไขข้อมูล การลงทะเบียนสำหรับผู้ที่จะ ใส่ข้อมูลผิดนั้นนะครับ ธนาคารกรุงไทยกำลังเร่งปรับปรุงนะครับ ระบบ ซึ่งตอนนี้นะครับจะเปิดให้แก้ไขในเร็วๆนี้ แต่ระหว่างนี้นะครับขอแจ้งให้ผู้ลงทะเบียน ไม่ถูกต้องนะครับ อย่าเพิ่งไปกรอกข้อมูลซ้ำนะครับ หรือกดเข้าไปยกเลิกสิทธิ์แล้วกลับเข้ามาลงทะเบียนใหม่ เพราะการยกเลิกถือเป็นการสละสิทธิ์ทันทีนะครับ และไม่สามารถกลับเข้ามาลงทะเบียนใหม่ได้อีกครั้งหนึ่ง